คิมชี
React
เย้ กลับมาที่ React กัน
พอรอบนี้คือมีคุณจี้มา
แต่มีคนใหม่
อา
ใช่่ คุณจี้ก็จะมา
คุณจี้เป็น
react กับเราด้วย
non K-pop สาวของเรานั่นเองใช่
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้วันนี้เราจะ React อะไรไหนพี่ออฟ
ฉันซ้อมแล้วนะ
เฮ้ย
เขา react react react
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เพราะเพลงนี้มันต้องเล่นกับพื้น
มีคนแอบดูเหรอ
เฮ้ย
เพลงนี้ต้องเล่นกับพื้น
มีคนแอบดูหนึ่ง
ไม่ได้เล่นไม่ได้แอบดูแต่ว่าเห็น SUNMI เขาอะ SUNMI เขาอะอัพลง IG
เอ้ย
แล้วเขาก็แบบมีการแบบเล่นกับพื้น
อ่ะแม่เขา spoil เนาะ
เพราะว่ารอบนี้มาเป็นแนวธีมแมว
อ่า
ว้าว
เฮ้ย เป็นแมว
ไม่ใช่แบบแมว ไม่ใช่แบบแมวธรรมดานะเป็นแมวดำด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ถ้าไทยก็คือถ้าเกิดโยนข้ามก็คือฟื้น
ก็คือฝืนนะพี่ออฟก็เลยฝืนไง
ฟื้นขึ้นมา
ที่มา
action
ถูกต้อง
เขามีที่มา
ใช
ต้องบอกว่า
่
SUNMI เนี่ย คือชอบเขามาก คือรักเขาตั้งแต่ตอนนี้เขาอยู่ Wonder Girl ติดตามเขามาตั้งแต่ Wonder Girl ตั้งแต่อัลบั้มแรกของเขาเลยคือ Irony
อื
อ่า
ม
ใช่
รู้ลึกรู้จริงต้องพี่ออฟคนนี้
ใช่รู้รู้รู้จริงแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็เอ่อออกจากวงไปช่วงวันที่เพราะเขาต้องการที่ต้องการจะศึกษาเล่าเรียนก่อน
อ๋อศึกษาเขาต้องการศึกษาเรียน
เออเขา
รู้จัก SUNMI ไหมเอ่ย
รู้จักค่ะ เพราะว่าอา SUNMI ก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Wonder Girl อย่างที่น้องรู้แล้วก็อย่างช่วงที่ผ่านมาเพลงที่โด่งดังมาก ๆ ของเขาเลยเนี่ยทุกคนออกก็คือกาชีนานั่นเอง
อ่า
อ่า แบบแฟนก็จะรู้จักกับเขาในเพลงกาชินา ในช่วงนี้เขาก็จะออกมาเป็นโซโล่ออกมาเป็นโซโล่แบบศิลปินโซโล่นะศิลปิน่เดี่ยวก็แบบมีเพลงน้องก็น้องก็ดูมาตลอดอ่ะอีชิปซาอะไรอย่างเงี้ยก็ดู
ใช นี่ซาดาน
ใช่จะเป็นหนึ่งในศิลปินที่แบบว่าเวลามี comeback ปุ๊บทุกคนก็ต้องจับตามองเหมือนกัน ใช่
รู้จัก SUNMI ไหมเอ่ย
รู้จักพี่สาวด้วยไง
เฮ้ย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าชื่อชื่อ
ชื่อไอจีว่า
SUNMIออฟ SUNMI
ออฟซัน
ออฟซอนมี
แต่ว่าตอนไปอยู่ออฟฟิศอ่ามีคนเรียกออฟสมุย
มี และตอนเล่นเกม ROV
มีคนเรียกออฟซันไมซึ่งงงมากแล้วที่เล่นเกมมีการด่าว่า มึงไปเรียกเขาซันไมได้ไงเขาไม่ได้ชื่อซันไมมึงอ่านผิดแล้วเนี่ยเขาชื่อซันมู
เขาชื่อซุน
มึงแล้วคือข้างหลังเป็นตัวไอไม่ได้เป็นยูเลย
งงมาก
ใช่ หลัง
ไปปุ๊บก็
เขาเคย feat กับแจ็คสันก็เซเว่นด้วย
อ่า
อ่าเพลงเพลงอะไรไหนลองร้องสิ
เพลงอะไรวะ
อ่ะ
เอา
โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่ม reaction เพลง SUNMI กับเพลงที่มีชื่อว่า
เทล
อ่า
L
พร้อมนะ
อ่านเป็นเกาหลีได้ว่า
ปึ๊บ
ชื่อชื่อเร็ว
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อละ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ท่าที่ฉันเต้นได้
ท่านสติ
โอ้
อุ้ย ฉันทำได้ เงี้ย
อยากทำอีกได้บ้าง
โอ้ย
เฮ้ยมีสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคนลุกคนลุกมาก
โอ้ยน่ารักจัง
น้องติ๋มน้องติ๋ม
อุ้ยแมว แมวน่ารัก
โอ้ย อ๋อ เหมือนไอ้นี่ไง แคทวูแมน
เออเออแมวให้ชีวิต อืม เข้าใจละ
เออเหมือนแคทวูแมนเลย โอ้ยสวยจัง สวยจังโอ้
โอ้ยเออเฮียอีดอก
ย
เซ็กซี่มาก
โอ้ยสวยมาก
เจ้าแม่นาคี
อุ้ย
แมวแมวมาในธีมแมว อุ้ยชุด
อุ้ยฉันชอบชุดมากฉันชอบชุดมากเพราะฉันอยากทำผมทรงผมนี้เลยอ่ะ
ชุดปังมาก
ขอรวบสักหน่อย
โอ้ย
ชอบชุดมาก
แมวจริงๆอ่ะ
นี่ไงมันมีงูด้วยไงเธอ
เทลค่ะ
เออ
เล่นพิซซ่ากับเขาเหรอ โอ้
โอ้โหสวยมาก
อีดอก
ตะขาบ
สวยมาก โอ้ยสวยมาก
โอ้ยมันคือแมวอ่ะ
เขามีแบบกระดิกหาง
เออเออ
ไอ้นี่เปล่า
ด้วย
เออ
เหมือนจิ้งจอกเก้าหางอย่างงี้เปล่า
เออเออเอออีดอกปังมาก
เออแต่งูจริง
มันมี
โอ้ชุด
ๆ curve สูงมาก
อืม
โอ้โห흔들어 흔들어
คุณจี้เป็นแต่ไปซื้อชุดนี้แล้วอะ
อ่า
โอ
อุ้ย
้
แบบห่างอะเนาะ
อุ้ ย
ฉันชอบนางแสดงสัญสัญญาอ่ะ
เอาไปหางให้ทำหางให้พี่สาวหน่อย
อ่ะ
เธอ
มันจะไง
ต้องบอกว่ามันคือการฉีกกฎของ
มันจะไง
SUNMI
เฮ้ย
เออมันทำไม
เราจะเรียกติ่มไม่ได้แล้ว
โอ้
แต่มัน
ต้องเรียกว่า ติ๋มซ่า ติ๋มซ่า
เรียกว่าติ่มซ่า
ติ๋มซ่าไง ติ๋มแซบอะไรอย่างเงี้ย
วันไหนใครอยากแซบก็แค่เพิ่มออกมาซ่าเพิ่มออกมาแซบ
ไม่อาย
ติดสาวันนี้
ออฟแซ่บ
เอาแซบ
ออฟแซบออฟซ่าเลย ล้างตาเลย
คือจะบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยน character ของนางได้เลยอะเพราะว่าปกตินางจะมาแบบ
อืม อ่า
ใสๆแบ๊วๆหรืออาจจะมาแบบว่าแบบ
สวย
เซ็กซี่นิด
normal แบบไม่ได้มีอะไรมากเซ็กซี่มาก แต่ครั้งเนี้ยคือชุดคือแบบ
ๆเออ
เออเออ
ขึ้นมาถึงนี่เลย จริง ๆ สวยจริง
ขนลุกอะ
อันนี้คือเขาออกแบบ MV เองด้วยเหรอ
เขาเขาเป็นคนออกแบบ MV กับเพลงเอง
โอ้โห
อันนี้คือสิ่งที่เรา appreciate เขา
โคโรกราฟ
ฉันนับถือคนออกแบบท่าเต้น แบบคนเดียวแล้วให้เข้าใจว่ามันคือ tail
เออ อีนี่ที่ที่เป็นที่เป็นเออ
จิ้งจกเก้าหาง
ที่เป็นเหมือนแบบก้าวหางอ่ะ
เออ
อืม แต่ปังนะ คือรู้สึก
เนี่ย โอ้โห
ปังปัง
ปังปัง
คือแบบว่าเออสวยจริง
เออ
อูแต่ว่าบอกเลยว่านางก็ต้องแบบสุดเหมือนกันอะที่จะที่จะทำแบบเนี้ย เพราะว่าแบบนึกออกไหมมันไม่ใช่เราสองสามวันแล้วก็มานั่งทำเนี้ยคือโอ้โห
อืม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 
สุดมากอะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้พอนางแบบโปรโมทเพลงนี้อะนางก็ลงรูปอีกรูปหนึ่งก็คือเป็นรูปหัวนางแบบดำหมดเลยแบ้บแบบเป็นรอยจ้ำหมดเลยแบบอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขาแบบลงทุนมากแบบว่า
เออ โอ ว้าวมากจริงแล้วก็ชอบมายบอกเลยว่าชอบท่าชอบท่าทางเรียกว่าอะไรชอบ choreograph ของอันนี้มาก ชอบมากเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าพอได้แรงบันดาลใจมาจากแมวมี Cat Woman Woman อะคือแบบมันเชื่อมเรื่องดีอะแล้วคือท่าแบบเนี้ยเต้นยากพูดเลยเต้นยากแล้วแบบว่าเออแต่เขาทำได้ดีอะแล้วเวลาเต้นเต้นสุดมากมากจริง
ทิปเนาะ
รู้สึกคลิปแล้วก็คุณจี้รู้สึกเพราะเป็นครั้งแรกที่คุณจี้ได้รู้จัก SUNMI แบบ
ใช่ ถูก
ครั้งแรก
ๆว้าวไหม
ว้าว ว้าว คือฉันชอบองค์ประกอบศิลป์มาก
อืม
ตอนกลางๆอ่ะ ฉันรู้สึกว่า เฉยๆนะพูดตรงๆเพราะว่าก็ Catwoman อะ
อืมอืมอืม
แต่พอหลังอ่ะกลางพอพอถึง Catwoman เสร็จฉากลงตึกเสร็จแล้วไปหลังๆอ่ะ คือแบบว้าวมาก
อืม
คือมันเป็น Catwoman ที่ตีความที่แบบ เป็นเป็นเซ็กซี่เป็นแบบ
อืมอืม
แล้วองค์ประกอบศิลป์ทุกอย่างท่าเต้นทุกอย่างมันคือแบบปังอ่ะ
อืม เขาหากล้องหมุน
อืม
อ่ะ
ฉันชอบมาก ฉันชอบแซบอะเป็นสาวแซบฉัน
เห็นเป็นคนชอบแมว
แมวน่ารักมาก
มึง
แต่ฉันก็ชอบนะแบบน่ารักมาก
เมนกูเนาะ
เฮ้ยเขาเก่งอยู่แล้วแล้วพาวก็แบบแม่พูดไม่เก่งนะแต่ประทับใจชอบ
ฉันอยากรู้ว่าไปหาแมวดำที่หน้าสั้นมาจากไหน
เพราะว่าหายาก
อยากได้ แต่ว่างูเนี่ยไม่แน่ใจว่าเข้าใจแบบนั้นจริงๆไหม
อ่
เนี่ย
เนี่ยง
เห็นปะ
า
ูอันนี้เสือ
อันเนี้ยหางแมวอ่ะใช่อันเนี้ยง
อันนี้ Pink Panther ป่ะ
ู ใช่ไหม
อุ้ย
มี devil
ล่ะ
devil
ด้วย
อันนี้งูหางกระดิ่ง
ใช่
อันนี้สิงโต
อันนั้นหางเออสิงโต
สิงโต สิงโตคุมอยู่ใกล้ตัวที่สุด
เออ rock your head like crazy อยากรู้ว่าแบบว่าทำไมถึงเป็นหางอะไรอย่างเงี้ย
ชอบป่ะ
หรือแบบว่าหางมันคือส่วนที่สำคัญสำหรับ
สัตว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สัตว์ใช่ใช่อย่างแมวอย่างเงี้ยก็ส่วนที่sensitive
อืม
ที่สุดก็คือ
แสดงอารมณ์
หาง
อะไร stop ปะ stop แล้วก็มาเอาหางงูเข้า
อ๋อื
อ ม
เหนื่อยว่ะ
มันก็คือ
สำหรับใครที่อยาก
ทิ้งเถอะ
comment ด่าสามคนนี้ก็สามารถพิมพ์ comment มาได้เลย
ทิ้ง
เราก็จะไม่ลบของท่านนะเราก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นให้เขาไปอ่านกันเอาเอง ก็สำหรับวันนี้เนาะก็หอมปากหอมคอแล้วก็
โอเค
อืม
ก็ฝากติดตาม MV SUNMI ด้วยนะจ๊ะที่เพิ่งออกมาในวันนี้ก็ยอดวิวอยู่ที่ 300,000แล้วเราจะต้องไปปั่นให้ถึงล้าน
ว้า ว
เมื่อร้อยสิบเจ็ดนาทีที่แล้ว
ว้าว
มา
ตอนเรา
ร้อยสิบ
117 นาทีที่
ดู
เจ็ดนาทีที่แล้ว
แล้ว
เออ โอเคถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะ
ใช่
ชอบก็ให้กดไลค์
กดไลค์แชร์
กดแชร์
กด subscribe ช่อง
กด subscribe
KimSsi KimSsi ของเราด้วยนะคะ แล้วก็เกิดถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด่าได้เลย
สามตัวนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ไลน์
เออให้ไลน์มาด่าส่วนตัว
ไม่ให้ไลน์แต่เป็นไลน์พี่ออฟไปด่า
อ่า
แม่นายเขาก็ซื้อ
ส่วนตัว
แล้วเราก็แบบว่ารู้สึกแบบว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อยากแลกเปลี่ยน
ใช่หรือว่าแบบว่าเฮ้ยไปดูมาแล้วจริง ๆ มันมีสัญญะอื่น ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสามารถ
อยาก เออ
มาพูดคุยกับเราได้ผ่านทางช่องคอมเมนต์เลยนะคะ
หรือวันนี้เราแบบให้ข้อมูลอะไรไปผิดอะไร
เอ
ใช่
ก็ตามก็สามารถมาบอกมาอะไรได้ในคอมเมนต์
อ มาบอกได้ ขอบคุณที่กล้าสอนหนู
ใช่ สามารถบอกได้เลยอะไรที่ผิดก็แก้ได้เลยนะคะ โอเค
ใช่
งั้นเราก็จะไป
ไปก่อน
จากการวันนี้แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมา react ของ MV ของใครก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้คิมชี bye bye จ้า
บ๊ายบาย